ธรรมชาติของการเรียนรู้ของมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยลินคอล์นในประเทศนิวซีแลนด์ได้ศึกษาธรรมชาติของการเรียนรู้ของมนุษย์โดยใช้เทคนิคจิตวิทยาสื่อประสาทหรือ Neuro Linguistic Programming แล้วพบว่าธรรมชาติของการเรียนรู้ของมนุษย์แบ่งได้เป็น 4 แบบ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ชอบเรียนรู้ด้วยประสาทการมองเห็น กลุ่มนี้จะเรียนรู้ได้ดีจากการได้เห็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวคลิปวิดีโอกราฟแผนภูมิและแผนภาพต่างๆ คนกลุ่มนี้นอกจากเรียนรู้จากสิ่งที่มองเห็นได้แล้วเขามักจะจดบันทึกสิ่งต่างๆอยู่ในรูปภาพแทนการเขียนเป็นตัวอักษรด้วย มนุษย์เราโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เรียนรู้ในรูปแบบนี้ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ชอบเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสในการรับฟัง คนกลุ่มนี้จะปริมาณน้อยกว่า2กลุ่มแรกเล็กน้อย เป็นกลุ่มคนที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่ฟังได้มากกว่าสิ่งที่มองเห็น คนกลุ่มนี้จะเป็นนักพูดและนักฟังที่ดีชอบการเรียนรู้ด้วยการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นชอบการถามตอบชอบการอ่านออกเสียงหรือจำด้วยการแต่งเป็นเพลงหรือข้อความที่คล้องจองกัน กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่ชอบเรียนรู้ด้วยการอ่านและเขียน กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เงียบที่สุดใช้เวลาอยู่กับตัวหนังสือเป็นนักอ่านที่ดีและชอบสื่อสารด้วยการเขียนมากกว่าการพูด กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มที่ชอบเรียนรู้ด้วยการทำงานจริง คนกลุ่มนี้เรียนรู้จากประสบการณ์ในการทำงานจริงชอบรับความรู้จากการปฏิบัติทดลองทำผิดทำถูกจนได้ความเชี่ยวชาญ จะเห็นได้ว่ามนุษย์เราแต่ละคนมีวิธีการเรียนรู้ต่างกัน พ่อแม่และคุณครูก็ต้องช่วยให้ผู้เรียนค้นหาตัวเองให้เจอว่าชอบวิธีการเรียนรู้แบบไหน แน่นอนว่าไม่มีใครเก่งที่สุดและไม่มีใครแย่ที่สุดแต่อยู่ที่การค้นหาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุดต่างหากที่จะทำให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ กรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปที่น่าสนใจมาให้รับชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ